สวัสดีปีใหม่ สากลถึงปีใหม่ไทยเลยนะครับ เพราะว่างานของผมเป็นงาน เสนอทางเดินใหม่ของประเทศไทยด้วยการ มอบของขวัญให้กับตัวประเทศ เพื่อของขวัญ ชิ้นนี้นะฮะ ของขวัญนี้จะมีคำขวัญ คำอวยพรนั่นเองนะครับซึ่ง เป็นคำอวยพรที่ ออกฤทธิ์ออกเดชได้ นะครับ เพราะเป็นคำ อวยพรของเจ้าของอำนาจอธิปไตยนั่นเองนะฮะ มันจึงไปออกฤทธิ์ออกเดชเพราะคำอวยพรนี้จะไป ผ่านนะฮะการประกาศ คำอวยพรเป็น กฎหมายความมั่นคงนั่นเองนะครับนะฮะเอาคำอวยพร ไปเป็น คำประกาศกฎหมายความมั่นคงของเจ้าของอำนาจอธิปไตยนะครับ เพื่อให้เกิดความมั่นคงนั่นเองนะครับเพราะคำอวยพรทั่วไป ก็อวยพรเป็นคำที่ฟังหรูสบายใจนะฮะ แต่คำอวยพร ที่เราจะซื้อของขวัญในประเทศเนี้ยมันจะต้องมีคำอวยพรไปด้วยของขวัญนะฮะ เพราะตัวประเทศป่วย ตัวประเทศไทยป่วยและเป็นประเทศไทยที่ ตกชั้นตกอันดับมาเรื่อยๆ จนกระทั่ง ทุกวันเนี้ยเราก็เรียกว่า ถือว่า อยู่ในขั้นป่วยแล้วล่ะนะตกชั้นตกอันดับ เสื่อมโทรมแล้วก็ป่วย ดังนั้นจึงต้องมีการให้กำลังใจโดยประชาชนนั่นเอง นะส่ง ของขวัญให้กำลังใจและของขวัญนั้นมีคำขวัญคือคำอวยพรที่ เป็นฤทธิ์เป็นเดชเหมือนกับเราส่ง ของขวัญที่เป็นยานะฮะ ชูใจหรือยากำลังใจ ไปให้ตัวประเทศ เมื่อประเทศได้อ่านแล้วและประกาศ ว่าได้รับของขวัญนี้ซึ่งของขวัญนี้ มันเป็นของขวัญที่ ไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงของเจ้าของอำนาจอธิปไตย เมื่อเจ้าของอำนาจอธิปไตยประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง เท่านั้นแหละ นะเท่านั้นแหละครับ คำประกาศนี้มันศักดิ์สิทธิ์ สูงกว่ายิ่งใหญ่กว่าเหนือกว่ารัฐธรรมนูญ เนี่ยตรงเนี้ย ที่ประชาชนไทยไม่รู้ เพราะประชาชนไทยไม่มีหลักวิชาที่ถูก เลยใช้ไม่เป็น ผมในฐานะผู้รู้หลักวิชาที่ถูก จึงมาประกาศ ให้เป็นทางเลือกใหม่ที่ประชาชนปกติไม่มีทางเลือก นะฮะ เพราะว่ารัฐบาลตู่ประกาศรถแบบหนึ่งท่านก็ต้องใช้ไป20 ปีท่านไม่มีทางเลือก แต่คราวนี้ผมมาประกาศนะเป็นรถแบบ2เป็นทางเลือกใหม่ที่ท่านต้องเลือก <laughs> นะฮะเพราะมันดีกว่าไงนะ เพราะว่า ในการเลือกใช้รถแบบ2เนี่ย มันเป็น ของขวัญ ที่มี คำ อวยพรที่เป็น กฎหมายความมั่นคง มาด้วย ไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงเลยเมื่อประกาศแล้ว จำนวนเสียงที่ประกาศจะต้องได้30ตั้งเป้าไว้30ขึ้นไป30เสียงนะฮะ30ล้านเสียง ประชาชนก็ซื้อของขวัญ30ล้านชิ้น ถึง40ล้านชิ้นก็ส่งมอบให้ตัวประเทศ การส่งเป็นใบแสดงเจตจำนง ไอ้ใบแสดงเจตจำนงนั่นแหละครับ นะฮะมันเป็นใบไปประกาศ เป็นกฎหมายความมั่นคงนั่นเองจากเจ้าของอำนาจอธิปไตย30ถึง40ล้าน ใบ40ล้านคน40ล้านเสียง40ล้านโหวต มันจึงเป็นคำสั่งที่เหนือกว่ารัฐธรรมนูญปี60ซึ่ง ได้มาแค่16ล้านนั่นเองแต่นี่มันโอ้โห30ถึง40ล้าน นะแล้วแถมประกาศโดยเจ้าของอำนาจอธิปไตยมันเหนือกว่าทั้งเสียงจำนวนเสียงและเหนือกว่าด้วยศักดิ์ศรีของเจ้าของอำนาจอธิปไตยประกาศนะครับ ไอ้16ล้านเสียงรัฐธรรมนูญนั้นประกาศไม่ใช่เจ้าของอำนาจอธิปไตยประกาศนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับประชาชนไม่ได้ประกาศเลยนะครับ ไม่รู้หน่วยงานอันใดประกาศ แต่เนี่ยเจ้าของอำนาจอธิปไตยประกาศเลยดังนั้นมันเหนือกว่ารัฐธรรมนูญนะ แล้วมันก็เหนือกว่าหน่วยงานนั่นอีกต่างหากนะครับ หน่วยเหนือกว่ากกต. <laughs> แล้ววิธีการก็ดีกว่ากกต.ที่ เก็บเสียง16ล้านเสียงเพราะที่นี่ ใช้พุทธเป็น เราสร้างเป็นรัฐพุทธ นะครับ เราจะสร้างประเทศใหม่เป็นประเทศ รัฐพุทธนั่นเองนะครับรัฐพุทธนิกายคอสมิก เป็นนิกายใหม่ นะครับ เป็นนิกายเพื่อประชาชนชาวพุทธปกครองตนเอง นะเมื่อประชาชนชาวพุทธมาปกครองตนเอง มันก็เป็นระบบระบอบใหม่หมดเลย นะ เพราะฉะนั้นชาวพุทธก็ต้องส่งเสียงมา 30-40 ล้านเสียงนะครับเพื่อประกาศเป็นรัฐพุทธ นะครับปกครองโดยชาวพุทธ ปกครองตนเองด้วยระบบระบอบใหม่ที่ไม่มีการเลือกตั้งไม่มีสสและไม่มีพรรคการเมืองอีกต่อไปแล้วแต่เป็นชาวพุทธนี่แหละ ประกาศโดยกฎหมาย ความมั่นคงของตนเองประกาศใช้รถแบบ2เลยนะครับ นะซึ่งรถแบบ2นั้นกำหนดให้ประชาชนได้ปกครองตนเองนั่นเองนะครับเป็นแบบนี้ ดังนั้นก็เชิญชาวไทยมา ซื้อ ของขวัญมอบให้กับตัวประเทศที่นี่ของขวัญชิ้นนี้มันมูลค่า 3,600 บาททำไม 3,600 บาท ก็เพราะว่า จะต้องสร้างประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ ซึ่ง ประเทศไทยมีลิขิตอยู่แล้วจะต้องเป็นชาติมหาอำนาจด้าน มหาอำนาจต้องเป็นลิขิตอยู่แล้วเป็นชาติมหาอำนาจแล้วก็ต้องเริ่มสตาร์ทตั้งแต่รัชกาลที่10เป็นต้นไปบัดนี้เข้าสู่รัชกาลที่10เต็มรูปแล้วนะหลังจากที่ อิทธิพลรัชกาลที่9ยังหลงเหลืออยู่เมื่อประกาศ รัชกาลที่10แล้ว แต่ว่าอิทธิพลรัชกาลที่9ยังมีหลงเหลืออยู่ก็ต้องรอให้สักปี 2-3 ปีหมดมันก็กำลังเสื่อมกำลังหมดลง ดูได้จาก ตัวรัฐบาลตู่นั่นเองมีอาการเสื่อมให้เห็นนะฮะเสื่อมแล้วหมดสภาพแล้วนั่นเอง เมื่อหมดเสื่อมหมดสภาพก็ต้องมีของใหม่มาสิครับ อาการเสื่อมแบบนี้มันก็ไม่ต่างกับ สมัยกรุงศรีอยุธยานั่นเองนะฮะหมดสภาพนั่นเองก็ต้องทิ้งยุคทิ้งสมัยกันเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยแล้วต้องสร้างราชธานีใหม่ นะเพราะฉะนั้นก็จะต้องใช้สูตรของพระเจ้าตาก นะทำการกู้ชาติใหม่มีกระบวนกู้ชาติพระเจ้าตาก2เกิดขึ้นในยุค AI นะครับ กระบวนกู้ชาติพระเจ้าตาก2นี่แหละครับต้องการเสียงสนับสนุนจากประชาชน 3,600 บาท นะครับเพื่อไปสร้างราชธานีใหม่ใช้เวลา10 ปีบวกกับ การ เปลี่ยนถ่ายประเทศอีก2ปีนะครับและการกู้ชาติอีก6เดือน ก็คือมกราเนี่ยเป็นต้นตั้งแต่วันที่28ธันวาปี56 28ธันวา56ก็คืออีก3วันก็ปีใหม่แล้วอ่ะก็เพิ่งผ่าน28มาเนี่ยวันพระเจ้าตาก ก็ประกาศไปเลยไป6เดือน นะถึง28 ถึง28มิถุนา แต่วันที่แต่4เดือนเนี่ยภายใน4เดือนภายใน3เดือน4เดือนมันควรจะได้ ภายใน2เดือนเนี่ยมันควรจะได้ ได้30-40 ล้านเสียงถ้ามาทันนะก็จะไประเบิดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยทิ้ง ถ้ามาไม่ทันก็ต้องรอเป็น4เดือน4เดือนก็เป็นเดือนเมษา ก็เป็นวัน หลังวันเกิดประเทศไทยอ่ะก็เป็นวันที่24ก็ได้หรือ28ก็ได้เอา28ก็ได้จะตรงกับพระเจ้าตาก28 เมษาก็ระเบิดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยทิ้งซะถ้ามันยังรวบรวมเสียงไม่ทันนะ ครับ แล้วก็ยังมีอีกวันที่24มิถุนายนยังได้อีกนะเพราะเป็นวันที่คณะราษฎรปฏิวัติมาเสียของ ประชาชนชาวไทยทั้งประเทศจะปฏิวัติกลับคืนไป เพราะถือว่าคณะราษฎรปฏิวัติมาเสียของ24มิถุนา28มิถุนาประชาชนปฏิวัติกลับคืนไปเลยนะจะเป็นแบบนี้เอาละ อันนี้แจ้งหมายกำหนดการให้ทราบ หมายกำหนดการเหล่านี้ต่างๆเหล่านี้ถ้าเผื่อไม่ตรงไม่เป็นไปตามนี้ก็ไม่แน่ว่างานมันล้มเหลวนะครับหมายว่า ยังสื่อสารกันไม่ทั่วถึง ยังไม่ได้เข้าเป้าเพราะนั้นวันต่างๆก็สามารถปรับเลื่อนได้ แต่ตอนนี้ก็วางไว้เป็นแบบนี้ นะครับ ตั้งแต่28ธันวา56เอ้ย28ธันวา64แล้วก็มาเข้าปี65นี่ก็ เรียกว่าเป็นปีที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะนะเปลี่ยนแปลงใหม่ เอาละหมายกำหนดการที่ผมวางไว้นี้ จะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ก็ อยู่ที่ประชาชนนั่นเองว่าจะมีจิตสำนึก ในการที่จะช่วยเหลือตัวประเทศไหมเพราะประเทศก็ป่วย และการช่วยเหลือผมก็ให้ช่วยวันละบาท วันละบาท10ไอ้วันละบาท1ปีก็365วันแต่คิดเป็นตัวเลขกลมๆก็360นะ760นะครับ10ปีก็เป็นเท่าไหร่ 3,600 ก็นั่นนะวันละบาท10ปีก็ 3,600 เราไม่ต้องรอ10ปีเราก็เอา ภายใน ปี 2556 เนี่ยนะภายใน1ปีหรือภายใน2ปีเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายตามพระเจ้าตากนะ2ปีเปลี่ยนถ่ายเหมือนกันแล้วก็ใช้2ปี2ปีมันก็ต้องเพิ่มจาก วันละบาทเป็นวันละ5บาทพอครบ2ปีมันก็ได้ 3,605 บาท นะ ก็ ขอเชิญชาวไทยมาร่วม นะลงทุน เราต้องรู้จักการลงทุนน่ะ คนไทยไม่ส่วนมาก จะไปรออัศวินไม่มีหรอกครับท่านต้องลงทุนคราวนี้ พาประเทศออกจากวงจรอุบาท แล้วไปเกิดใหม่เป็นชาติมหาอำนาจท่านก็จะได้ ความมั่งคั่งตามไปด้วยเพราะท่านจะถูกมองเป็นมนุษย์ทองคำวินัยแล้วก็จะมีทุนสำรองบุคคลที่นี่เซตไว้4ถึง12ล้านบาทก็เซตไป12ล้านบาทไปเลยนะครับ แล้วท่านก็ไปเรียนรู้ว่า12ล้านบาทท่านจะบริหารประเทศอย่างไรทุกคนต้องเรียนรู้ใหม่ เรียนรู้เป็นคนไทยใหม่ นะเป็นชาวพุทธใหม่ด้วยเป็นคนไทยใหม่ด้วย เราจะเรียนรู้กันใหม่หมด แล้วพุทธนิกายคอสมิกเนี่ย เป็นพุทธที่ประกาศ GDS หมายว่าประชาชนจะต้องส่งภาษีทุกสุข ซึ่งภาษีทุกสุขได้มาจากการตรวจฌานของประชาชนเองตรวจฌานว่าได้ฌาน1 2 3 4ไหม ฌานไหนอย่างเงี้ย ทีนี้การจะตรวจฌานได้ก็ต้อง รู้ การทำงานของ ขันธ์ทั้ง5นะครับ เมื่อการทำงานของขันธ์ทั้ง5ท่านก็ดูสังเกตดู อย่าไปยึดติด เพราะว่าไอ้ขันธ์ทั้งหลายไม่ใช่ตัวท่านมันทำหน้าที่ของมัน มันไม่ใช่ของเรามันทำหน้าที่ของมันไป เราไปงับมันเองอ่ะ มันชงเรื่องให้แล้วก็ไปตื่นเต้นเลยไปงับเอาเรื่องมันมาแล้วก็ไปกับมันก็ไปกันใหญ่เลยครับ บ้านเมืองจึงวุ่นวายดังนั้นเราเป็นผู้ดู อย่าไปงับเพียงแค่ดูดูแล้วเป็นยังไงสบายใจไหมไปทุกข์กับมันไหมเมื่อไม่ทุกข์ ไม่ทุกข์แค่ไหนระดับไหนก็มีฌานให้เลือกฌาน1 2 3 4ท่านก็ส่งภาษีเป็นฌาน1 2 3 4ประเทศก็จะประกาศ GDS ในพื้นที่นั้นว่าเท่าไหร่รวบรวมได้เท่าไหร่ประชาชนมีความสุขเท่าไหร่ ความสุขมวลรวมแค่ไหนอันนี้คือ พุทธนิกายคอสมิกเป็นพุทธเพื่อการปกครองตนเองของชาวพุทธ นะครับมีระบบระบอบการปกครองตนเองมีการส่งภาษีทุกสุขไม่ประกาศ GDP จะประกาศ GDP ไปทำไมในเมื่อประชาชนมีทุนสำรองคนละ12ล้านบาทแล้ว นะแล้วก็ไปลงทุนทำอะไรมันเจริญงอกงามหมดแล้วที่มันก็ล็อก ไม่มี NPL เกิดขึ้นแล้วก็ล็อก ไอ้เงินเฟ้อไม่ให้เกิดขึ้นล็อก2อันเนี้ยมันก็เรียกว่าท่านมั่งคั่งไปตลอดแล้วไม่จำเป็นต้องไปแสวงหา GDP เพราะไอ้ตัวที่ล็อกนี่มันคือ GDP ดีๆนี่เองนะแล้วท่านก็อยู่ในเทอมการสั่งซื้อสินค้าในระบบ การค้าแบบใหม่เรียกว่าพอเพียงจิซึม สินค้าพอเพียงจิซึมนี่แหละครับมันจะไม่ต้องไปแสดง GDP เพราะ GDP เป็นของพวกทุนนิยม มันจะต้องแสวงหาไว้ตรงไหนนะ GDP สูงตรงไหน GDP ต่ำมันก็ไม่ไปลงทุนมันเป็นเกมของไอ้ทุนนิยมไอ้ GDP อ่ะ ทีนี้ที่ผมทำขึ้นมาเป็นการค้าเนี่ยมันไม่ใช่เล่นเกมแบบทุนนิยม เราสร้างความมั่งคั่งมั่นคง ยั่งยืนยาวนานของประชาชนอ่ะคือ มั่งคั่งแบบน้อยๆแต่ไปเรื่อยๆมันก็ไม่ต้องไปประกาศ GDP ประกาศทำไมก็มันมั่งคั่งอยู่แล้วอ่ะ มันก็ไปเรื่อยๆดีครับ <laughs> มันไม่เห็นความต่างอ่ะ แต่ไอ้ทุนนิยมมันจะต้องสร้างความต่างให้ 1% ผูกขาดอีก 99% เป็นทาสที่จะต้อง ประกาศ GDP <laughs> หา GDP แต่ที่นี่มันเท่ากันหมดอ่ะมันเฉลี่ยใกล้เคียงกันหมดมันจะประกาศ GDP ทำไมที่นี่ไม่ประกาศ GDP ประกาศ GDS สิ่งที่ต้องการรัฐพุทธต้องการคือ GDS ความสุขมวลรวมของประชาชนแค่ไหน นะครับจิตใจของประชาชนอยู่ในระดับ ฌานไหน ส่งฌานน่ะภาษีที่เป็นฌานน่ะนั่นแหละ ที่นี่เป็นแบบนี้นะเป้าหมายเป็นแบบนี้ก็แจ้งให้ทราบให้รู้ซะ นะทีนี้การลงทุนของประชาชนเนี่ยมันแค่ วันละบาท10 ปี 3,600 ถ้าท่านไม่มีท่านกระติกไม่มีไปเดี๋ยวคนที่เล่นหุ้นเล่นเทรด หรือกองทุนต่างๆเขาก็มาลงเองนะเหตุที่มาลงเพราะเขาเชื่อมั่นว่าประเทศไทยมันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงมีระบบใหม่อย่างแน่นอน ระบบรถแบบหนึ่งไม่ได้เรื่องก็รอรถแมปใหม่มารถแบบสองผมมาเสนอเนี่ยเป็นทางเลือกใหม่ท่านเห็นแล้ว องค์การหน่วยงานต่างๆกองทุนต่างๆเห็นว่าเมื่อมั่งคั่งแน่นอนคงต้องเกิดระบบใหม่ อย่างธนาคารแห่งประเทศไทยก็มาร่วมด้วยเพราะธนาคารแห่งไทยก็อยู่ภายใต้กฎหมายที่ประชาชนส่งมา40 ล้านเสียงอ่ะเจ้าของอำนาจอธิปไตยสั่งอ่ะ เจ้าของอำนาจอธิปไตยสั่งนะครับเมื่อเจ้าของอำนาจอธิปไตยสั่งเป็นกฎหมายความมั่นคง รัฐธรรมนูญตกไป นะธนาคารแห่งประเทศไทยก็อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญนะ เพราะเจ้าของอำนาจอธิปไตยสั่งให้รัฐบาลเอาเงินออกมาก่อนประชาชนไม่มีเงินจ่าย 3,600 ธนาคารแห่งประเทศไทยก็จ่ายไปก่อนแค่นั้นเองแล้วประชาชนจ่ายคืน10 ปีวันละบาททำไมจะขยายคืนไม่ได้มันจ่ายคืนได้อยู่แล้วธนาคารแห่งประเทศไทยไม่มีทางอิดออดก็โดน อำนาจอธิปไตยของประชาชนสั่ง เพราะนั้น ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ต้องร่วมเพราะธนาคารไทยก็ไม่มีแผนอะไรนะธนาคารไทยก็รายงานแค่ว่าประเทศไทยเคยรุ่งเรืองมาสมัยที่เรารุ่งเรือง เวียดนามก็ ตกต่ำพอเวียดนามรุ่งเรืองไทยตกต่ำคราวนี้เวียดนามรุ่งเรืองมั่ง ก็ถวิลหาว่าเราจะมีโอกาสทำแบบนั้นได้ยังไงก็ยังมองหาอยู่หาไม่เจอ ธนาคารแห่งชาติจะไปหาเจอได้ไง <laughs> ไม่มีหน้าที่หาต้อง ผู้ที่มาคุมประเทศต่างหากเป็นผู้ที่ออกแบบวางนโยบายแห่งรัฐเป็นอย่างไรก็คือประชาชนนั่นเองคือท่านทั้งหลายนั่นแหละที่ลงทุนคนวันละบาทนั่นแหละ เป็นผู้ที่วาง นโยบายแห่งรัฐท่านก็วางไปสิธนาคารออกไปก่อนฉันไม่มีธนาคารไทยก็ออกไปก่อน แล้วท่านก็ส่งคืน10 ปีเดือนละบาททำไมทำไม่ได้เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องเกิดขึ้นได้แน่นอนเมื่อเกิดขึ้นได้ไอ้กองทุนต่างๆเห็นว่าเกิดธนาคารเอาด้วยเขาก็พร้อมจะออกให้ก่อนคนไหนมีเขาจะมาออกให้ก่อนเลย เพราะเขาจะได้คืน10 เท่า ผมก็หนุนให้10 เท่าเลยเพื่อกระตุ้น ให้คนไทยทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานองค์กรใดก็แล้วแต่ท่านเชื่อมั่นท่านก็ ออกให้คนไทยก่อนไปเลย ธนาคารไทยไม่ต้องลำบาก นะออกให้ก่อนนะเสร็จแล้วพอท่านได้12ล้านบาทท่านก็คืนไป10เท่า นะก็แบบนี้ก็เรียกว่า win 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 กันหมดทุกท่านนะหวังว่าคงเข้าใจเรื่องการเงินนะ ผมสร้าง รถแบบสองขึ้นมาเพื่อทำสงครามการเงินนะฮะ ผมพาประเทศไทยเข้าสู่สงครามการเงินของโลก ด้วยการมีระบบการค้าแบบใหม่ที่เรียกว่าพอเพียงจิซึม ไปชิงแชมป์กับ capitalism ก็หวังว่ามวยไทยการเงิน พอเพียงจิซึม จะสามารถชนะคะแนน capitalism ได้ แล้วก็จะ แบ่งปัน balance โลกกัน คนละครึ่งครึ่งอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็จะต้องไปสร้างเมือง4สไตล์ นะไม่ต้องไปพึ่งพาเมตาเวิร์ส เมือง4สไตล์นี่แหละครับเป็นเมืองของแท้ที่ท่านจะใช้ชีวิตเข้าไปอยู่จริงๆ ทุกคนอยู่สไตล์ละ1ปี อย่างเร็วก็6เดือน นะ1ปีก็เปลี่ยน2ปีเปลี่ยน3ปีเปลี่ยนไม่เกิน4ปีต้องเปลี่ยนทุกคนต้องเปลี่ยนอยู่ใน4สไตล์เนี้ยนะ หมุนเวียนกันไปนะ ไม่เบื่อนะครับแล้วแต่ละสไตล์คุณเข้าไปทำธุรกิจธุรกรรมได้เลยนะเป็นพลเมืองแบบนั้น ก็เช่นเมืองย้อนยุคเข้าไปในยุคโบราณโบราณเลย ก็ขอเชิญคุณหรือทีมงาน บุพเพสันนิวาสมาเลยนะครับทั้งดารานักแสดงมาร่วมสร้าง เมืองโบราณกันใหม่ ที่นี่สร้างจริงๆ5เมือง นะแล้วเมืองใต้น้ำอีก 2-3 เมืองเมืองในป่า2-3เมืองนะครับ แล้วก็เมืองกีฬาอีก5เมืองแล้วเมืองไฮเทค เมืองไฮเทคคือเมืองปัจจุบันที่เราอยู่เนี่ยสร้างใหม่ขึ้นมาอีก5เมือง เพราะนั้นก็จะเกิดการสร้างเมืองใหม่ถึง20เมือง20เมือง4สไตล์ นี่คือเรื่องใหม่เมื่อมีการสร้างเมืองก็เกิดอะไร ก็เกิดการ จ้างงานอุตสาหกรรมเกิดอย่างมากมายอาหารการกินเต็มที่ธุรกิจเดินเศรษฐกิจสะพัด เงินหมุนกันไม่รู้กี่รอบ GDP ถ้าวัด GDP ก็ทะลุ2หลัก เนี่ยงานที่ผมแบบติดอย่างเงี้ยดังนั้นขอเชิญท่านเข้าร่วมทันที นะ 3,600นะครับท่านก็สมัครเลยสมัครเป็น4ภูมิพล สมัครแล้วไม่มีเงินจ่ายค่าสมัคร 3,600 ก็แจ้งไปคนมีเงินก็ออกให้ก่อนพอท่านได้มาท่านคืนไป10เท่า แค่นี้ระบบมันก็เดินแล้วประเทศไทยทีนี้ผมต้องการทีมงานอ่ะ ใครก็ได้มาเป็นทีมงานเป็นองค์ organizer จัดการเรื่องนี้ เรื่องขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสอง นะขอเชิญ หน่วยงานองค์กรใดที่ จัดอีเวนต์ได้ ใหญ่ระดับโลกนี่คือระดับโลกนะฮะงานที่ทำเนี่ยระดับโลก ก็ติดต่อมาครับกับ แอดธรรมาธิปไตยนะครับ ผู้ออกแบบ รถแบบสอง ของประเทศไทยนะครับขอเชิญติดต่อมาได้เลยนะครับ แล้วคุยกันอีกทีหนึ่งเอาละประชาชนก็เตรียมตัวสมัคร4ภูมิพลได้แล้วครับ เอาละคลิปนี้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ